ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเดิมนะครับ มาพบกับ อี พี ที่ห้านะครับ อี พี ที่ห้าอ่า เมื่อกี้ อี พี ที่สี่เราก็ได้แนะนำเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะครับผม เซเว่น ซิป แล้วก็ WinRAR ไปนะครับ อี พี ที่ห้าจะเป็นการแนะนำในส่วนของการ ปิดนะครับ หรือเปิดโปรแกรมสแกนไวรัสของ Windows สิบ นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ พี่ๆก็มาที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ นะครับที่แว่นขยายนะครับ กดไปพิมพ์นะครับ W I N นะครับ D นะครับก็จะขึ้นชื่อมาชื่อว่าโปรแกรมสแกนไวรัสที่มากับ Windows นะครับส่วนสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้ลงเพิ่มนะครับ จะใช้ของตัว Windows นะครับ ก็คือ Windows Defender นะครับ เราก็ ให้นะครับ แนะนำให้ ใช้งานนะครับ เปิดแล้วก็ปิดนะครับ เวลาเราจะต้องการใช้โปรแกรมที่นะครับ ตัว ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสเนี่ยตรวจพบว่าเป็นไวรัสนะครับ ซึ่งบางทีมันมันไม่ได้เป็นไวรัส แต่เพราะว่าเราเลือกใช้โปรแกรมที่เป็นตัวแคกนั่นเองนะครับ ตัวแคกก็เลยทำให้ต้องมีการปิดแล้วก็เปิดเป็นบางครั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการใช้งานของ Windows Defender นะครับ ตอนนี้ผมนะครับเห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า turn on นะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับกากบาทอยู่เห็นไหมครับเขาจะบอกว่า real time protection turn off นะครับ เขาบอกให้แนะนำให้เรา turn on นะครับ สมมติว่าผม on ผมก็กด on ตรงนี้นะครับ on เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย real time นะครับ เป็น on นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปแล้วถ้าเราจะปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Windows Defender เวอร์ชันเก่านะครับ สังเกตจาก รูปโลโก้ตัวนี้นะครับ จะเป็นอิฐนะครับ เป็นก้อนอิฐนะครับ เป็นกำแพงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ จะเป็นรูปโล่นะครับ โล่ป้องกันนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของเวอร์ชันเก่านะครับ กดคำว่า setting นะครับ กดคำว่า setting ปุ๊บนะครับ มันจะมีคำว่า real time protection นะครับ real time protection นะครับ real time protection นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่คำว่า setting นะครับ จะเด้งเข้ามาที่คำว่า real time protection เราก็กดตัวนี้มันเปิดอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการกดปิดไปเลยนะครับ กดปิดไปเลยนะครับนี่คือวิธีการ การปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปิดชั่วคราวนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวโปรแกรม เขาบอกว่า turn turn it back on automatic คือเดี๋ยว ตัวโปรแกรมเนี่ยมีการเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มาดูในส่วนของอตัวนะครับ ex นะครับ extraction นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการนะครับ เขาเรียกว่าการยกเลิกนะครับ ยกเลิก การสแกนนะครับ ในส่วนของตัวโฟลเดอร์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ผมก็ทำการ add นะครับ add ไฟล์ได้ add folder ได้นะครับ ผมก็จะ ยกเลิกไม่ให้มันสแกนนะสแกน ได้ได้ข้อมูลของเราได้ดีนะครับ หรือว่าที่มันจะมีโปรแกรมของมือถือ หรือว่า driver ของมือถืออยู่เนี่ย ผมก็จะทำการยกเลิกไม่ให้มันสแกนนะครับ ตัวนี้ เช่นตรงนี้นะครับ พี่ๆก็สามารถกด add folder นะครับ add file add เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ยกเลิกการสแกนได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ นี่คือวิธีการปิดแล้วก็เปิดนะครับ หรือว่าพี่ๆจะพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับว่า Windows นะครับ ถามว่าทำไมไม่ปิดอัตโนมัติเลยนะครับ บางทีผมก็ ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสบางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ บางทีเราปิดไปเลยเราก็เท่ากับว่าสถานะคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ มีความเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้ เลือกที่จะปิดแล้วก็เลือกที่จะเปิดละกันนะครับ ผมปิดแล้วก็เปิดนะถ้าเราจะใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรมที่เป็นตัว crack ก็ ทำการปิดซะนะครับ ปิดเสร็จแล้วเราก็มาเปิดนะครับ เพื่อให้มันสแกนไวรัสเวลาเรา คอมเราไม่ได้ใช้งานเฉพาะ ในส่วนของโปรแกรมออฟไลน์อย่างเดียวนะครับ มันจะมีโปรแกรมออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ควรจะเปิดนะครับ ควรจะเปิดนะครับ ผมบางทีเราท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าเว็บนั้นเว็บนี้นะครับ แล้วก็มันมีตัว ไวรัสแฝงมานะครับ มันก็จะช่วยเราได้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการปิดเปิดนะครับ Windows Defender นะครับผม สำหรับ อี พี ที่ห้านี่จะเป็นเกี่ยวกับการปิดเปิดโปรแกรมสแกนไวรัสที่มากับ Windows สิบ นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามช่อง YouTube Channel ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจของร้านออมทรัพย์โมบายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ